คิดจะมีแฟนต่างชาติไหมพี่ฝน ปกติชอบต่างชาตินะ ถ้าเป็นคนไทยก็ต้องแบบสายเปย์ไปเลยอะถ้าฉันจะเสียโตฉันต้องเจอสายเปย์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ฉันเข็ด ฉันเข็ดกับการเลี้ยงผู้ชายแล้ว อืม บอกตรงๆนะเลือก ถ้าเป็นคนไทยเลือกเยอะมากเลย ใช่ ต้องดูแลเราได้เข้าใจป่ะ แต่ต่างชาติเนี่ยไม่ต้องดูแลก็โอเค ถ้าคลิกกันก็โอเค ส่วนใหญ่พี่ได้แฟนต่างชาติวะ เออคุยรู้เรื่องไง <laughs> คือนึกจะเลิกมันก็เลิกเข้าใจว่าไม่ต้องมานั่งอะไรวอนไม่ต้องมาอาฆาตแค้นโอ้เอเชียนะมึงเอ้ยถ้าเจอคนปล่อยวางก็ปล่อยวางเจอคนไม่ปล่อยวางนะมึงเอ้ย พี่ไม่เห็นข่าวหน้าหนึ่งเหรอโอ้พี่ว่าบิ๊กฝนกล้ามีไหมล่ะ ถ้าจะมีมันก็ต้องเอาแบบ คนที่แบบเออทุ่มเทปะวะ ใช่ต้องดูตัวเราด้วยรู้ว่าฝนน่ะเป็นคนสปอร์ตนะเว้ย ฝนเป็นคนสปอร์ตใช้เงินเก่งเดือนละเป็นแสนบอกไว้เลยเลี้ยงดูเดือนละหลักหมื่นแม่งไม่ต้องมาคุยกับฝน อ่ะเลี้ยงดูไม่พออ่ะหลักแสนได้ไหมหน้ามึงต้องโอเคด้วย แล้วต้องมันต้องดึงดูดกันนะเข้าใจป่ะไม่ใช่มึงมีแต่เงินหน้ามึงเหี้ยกูไม่เอาปะวะกูไม่มีอารมณ์กูจะมีทำไมกูหาเงินกูขายกางเกงในดีกว่าจบ กูทำอะไรก็ได้เข้าใจป่ะต่อให้ไม่มีเวลามันไม่ต่อเวลามีความสุขมันไม่ต้องไม่ต้องมานั่งกำกืนฝืนทนหลับหูหลับตาไงเพื่อเงินแสนนึงเนี่ยนะฝันเถอะ อ่า ฝนบอกไงใครที่จะมาแม่งจีบฝนน่ะ อย่างว่าแหละพอพูดบอกตรงจุดไปปุ๊บแม่งก็ไม่กล้ากันป๊อดปอดแหกโอ้ยมีนะเอ้ยอยากดูแลจังเลยเดือนละเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้เอางี้แล้วกันพี่ เดือนละแสนใช่ไหม โอเคสเปคเลยเดือนละแสนเนี่ยเวลาไม่ต้องมีเยอะกูไม่ชอบกูรำคาญ อยู่ในฐานะไหน ลองจากซ้อหน่อยวะพี่มีอะซ้อเออพี่มีซ้อหนึ่งแล้วไม่เป็นไรกูเป็นซ้อสองซ้อสามก็ได้กูไม่ซีเรียสเดือนละแสนใช่ไหมมึงเจอกี่มึงเจอกี่กี่กี่รอบ แล้วแต่อารมณ์ว่ะน้องถ้าพี่สะดวกดีอย่างนี้กูชอบเข้าเดียว มึงจ่ายมาก่อนเลยล่วงหน้าห้าเดือนเกิดมึงฟันกูไปแล้วมึงแบบมึงมึงเทกูไปไหนกูจะได้แบบมีหลักประกันอะไรอย่างเงี้ยแม่งไม่กล้าเว้ยป๊อดปอดแหกเอออยากทานข้าวกับน้องบอกมึงไม่ต้องทานหรอกข้าวรุ่นนี้ก็ไม่กินข้าวกันแล้วมึงแดกเลยดีกว่าอะไรเงี้ยมึงกล้าเปล่าอะไรเงี้ยพูดขนาดนั้นเชื่อไหมมันก็ไม่กล้านะ แม่งป๊อดที่ผายเลยที่อย่างงั้นหมูมันพูดเยอะมากเลยพวกที่มาจีบนะพี่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมฝนถึงอยู่โสด บางคนคิดนะอุ้ยเจ๊ฝนน่ะโสดไม่น่าเชื่อเลยอย่างเงี้ยต้องมีคนดูแล รออยู่เนี่ย มาเลยดูแลเนี่ย มาเลย เออ เดี๋ยวนี้ลดสเปคลงแล้วนะ รู้ป่ะ โห เมื่อก่อนนี่สเปคนะ เดือนละแสน ต้องรอ ต้องรุ่น ต้องดี ต้องมีเวลา เดี๋ยวนี้ลดลงมาเยอะ เดือนละแสน ไม่ต้องมีเวลา นานๆเจอที รู้เรื่อง แล้วก็หน้า หน้า เฮ้ย แต่หน้าสำคัญว่ะ เออ หน้าตาสำคัญ มันต้องดึงดูดกัน ไว้เคมีต้องคลิกกัน อะไรอย่างเงี้ย โอเค เข้าใจว่า เดี๋ยวนี้ลด ลดลงมาเยอะมาก แต่ถ้ามาคาดหวังมานู่นนี่นั่นนะ ไม่เอา อ่า รำคาญตายห่าเลย ชีวิต เฮ้ย เอ้ โอเค นี่เราคุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย สามร้อยแปดสิบ พี่นี่ก็ชวนหนูหลุดประเด็นเรื่อยเลยนะ พี่จะถามอะไรพี่ถามมา เอาแบบสุภาพนะพี่นะ มันต้องทำไปไลฟ์ไป ถ้าจะทำอย่างเดียวไม่คุยมันก็ พี่ก็เกรงใจ เอฟ ซี อ่ะ สวัสดีจ้า